การที่พุทธศาสนิกชนจะได้สักการะพระคัมภีร์โบราณหรือธรรมเจดีย์ในครั้งนี้ เปรียบได้กับการสักการะองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าโดยแท้ เนื่องด้วยพระคัมภีร์ที่มาประดิษฐานในครั้งนี้ เป็นพระคัมภีร์ที่ถูกจารึกขึ้นในยุคแรกๆ ที่เริ่มมีการจารึกพระคัมภีร์ และเป็นต้นกำเนิดแห่งพระไตรปิฎกทั้งปวง ค่ะหลังจากที่เราเดินขึ้นมาได้สักพักหนึ่งนะคะ ทางด้านขวาก็จะมีร้านพักดื่มกาแฟเพื่อเป็นที่พักค่ะ
ในจุดกึ่งกลาง
หลังจากที่ ได้พักที่จุดพักกาแฟแล้วนะคะ เราก็จะเจอลานกว้างซึ่งเป็นจุดกึ่งกลาง ระหว่างทางที่จะเดินขึ้นไปบนภูเขาทองค่ะ เอาเขาลังข้างในเลยมาดิ ตอนนี้เราก็จะถึงยอดภูเขาทองแล้วนะคะ แต่ก่อนที่เราจะขึ้นไปถึง เรามาแวะสักการะพระพุทธรูปกันก่อนค่ะ ด้านหลังของแบมก็คือพระบรมสารีริกธาตุองค์จริง ซึ่งสร้างในสมัยรัชกาลที่ 5 เดี๋ยวเราจะเข้าไปปิดทองกันค่ะ วัดสระเกศเป็นวัดโบราณดังกล่าวข้างต้น มีข้อความปรากฏตามตำนานว่า เป็นวัดเก่าแก่สร้างมาแต่สมัยโบราณ สันนิษฐานว่าจะได้สร้างมาแต่สมัยกรุงศรีอยุธยา เดิมมีชื่อว่าวัดสะแก เพิ่งมาเปลี่ยนเป็นวัดสระเกศเมื่อสมัยรัชกาลที่ 1 ตอนที่ได้สร้างกรุงเทพมหานครครั้งแรก จุดนี้นะคะก็เป็นทางขึ้นสวรรค์เพื่อที่เราจะขึ้นไปนมัสการพระเศรษฐีนวโกฏค่ะ ประวัติพระบรมบรรพตภูเขาทอง บรมบรรพต นามพระราชทานที่พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าเปลี่ยนชื่อเดิมคือพระเจดีย์ภูเขาทอง แต่ชาวไทยนิยมเรียกง่ายๆกันว่าเจดีย์ภูเขาทอง พระเจดีย์องค์นี้นับเป็นพุทธสถานที่สำคัญของวัดสระเกศราชวรมหาวิหาร เหมือนกับพระปรางวัดอรุณราชวรารามราชวรมหาวิหาร นับเป็นสัญลักษณ์ของวัดที่คนทั่วโลกรู้จักกันมากกว่าพุทธสถานรอบวัด และมุ่งมั่นที่จะได้ชมมรดกทางพุทธศิลป์แห่งนี้ พระเจดีย์ภูเขาทององค์นี้สร้างขึ้นตามพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัว ในวาระที่ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้บูรณปฏิสังขรณ์วัดสระเกศครั้งใหญ่นั้น ทรงมีพระราชประสงค์จะสร้างพระเจดีย์เหมือนอย่างวัดภูเขาทองที่กรุงศรีอยุธยา อานุภาพแห่งการบูชาพระเจดีย์ที่พระบรมสารีริกธาตุจะทำให้เกิดความร่มเย็นเป็นสุข มีความเจริญก้าวหน้าในชีวิต แคล้วคลาดปลอดภัย เป็นความเชื่อที่สืบมาตั้งแต่ครั้งพุทธกาล ซึ่งปรากฏความว่า คราวหนึ่ง หลังสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสรู้ได้3 พรรษา เกิดความเดือดร้อนวุ่นวายแก่ชาวเมืองเวสาลี ผู้คนประสบภัยพิบัตินานาประการ เกิดโจรผู้ร้ายเข่นฆ่าชาวเมืองผู้บริสุทธิ์ ไม่เว้นแม้แต่สมณพราหมณ์ผู้ทรงศีล ทำให้ผู้คนล้มตายเป็นจำนวนมาก เมื่อพระพุทธองค์เสด็จไปเท่านั้น ความทุกข์ความเดือดร้อนวุ่นวายก็พลันหายไป เป็นที่น่าอัศจรรย์ พระพุทธองค์ตรัสว่าที่เป็นเช่นนี้มิใช่ความน่าอัศจรรย์ แต่เป็นเพราะอานุภาพแห่งบุญบารมีที่พระองค์เคยเอาผ้าประดับบูชาพระเจดีย์ในอดีตชาติ
Suki Adana Pariharami Mama Madabidu Acharya.